โทรศัพท์ผู้ใดโทรมาอีก ฮัลโหลจ้า
สวัสดีค่ะ
อันโทรมาจากไสเนาะจ้านี่
อ๋อ โทรจากคอลเซ็นเตอร์ค่ะ
เออ อ่าฮะ
พอมีเวลาคุยบ่ค่ะ
<laughs> มีอยู่จ้า
คือตอนนี้บ่มีเงินใช้ไหมค่ะ ว่าสิโทรมาตั๋วเอาเงิน
โอ้ยบ่มีดอกจ้าบ่มีเงินให้ดอกจ้า
ในบัญชีก็บ่มีบ่ค่ะ
ในบัญชีก็0 บาทจ้า
เอา
อันนี้ก็เป็นคอลเซ็นเตอร์คือกันเนอะค่ะ เพิ่งไปสมัครเมื่อวานนี้ค่ะ
เอา
อันเอื้อยอยู่สายใดคะนี่
อ๋อ คอลเซ็นเตอร์คือกันบ่ค่ะ
จ้า
เฮ้ย กะซั่นกะบ่รบกวนละค่ะ
เอา เดี๋ยว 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 อัน มาอยากถามว่าเอื้อยอยู่สายใดสะดอก แนะนำแหน่ อัน เฮาจะไปตั๋วเงินเขา เอาเงินกับเจ้านี่จั่งใดคะนี่
อันนี้ก็เป็นความสามารถของไผของมันเนาะค่ะเนาะ บ่รบกวนละค่ะพี่ สวัสดี
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจ้า เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย บ่ทัน <laughs> สมน้ำหน้าเด้ ต้องเจอแบบนี้แหละ คอลเซ็นเตอร์มันบ่ สมน้ำหน้า <laughs> เว้ายาวแฮงยาว เว้าไปสิแล้วมันจะตัดไว้